สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Bake นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เซิร์ฟก็เปิดกล่องเวลานะครับ เดี๋ยวมาดูอัปเดตนะครับ มีอะไรบ้างนะ มาดูที่กล่องจดหมายกันนะครับ รอบนี้แจก 300 คริสตัลนะครับ แล้วก็จะเป็นรางวัลอัพยูนิคอร์นนะ ของผมอัพแค่ 3 ดาวเองนะครับ ก็ได้ประมาณ 10 พิมพ์ตัดนะ แล้วก็ของเล็กน้อยๆนะครับ ยูนิคอร์นผมไม่ได้ปั้นนะ เลยได้แค่นี้นะครับ มาดูที่ตู้สุ่มคุกกี้กันนะครับ อัปเดตคุกกี้ตัวใหม่นะครับ คุกกี้กัปตันคาเวียร์นะครับ ทางเกมเขาแกงมากนะครับ เพราะว่าลุงแกแค่ระดับ epic นะครับ อัตราของลุงนะครับประมาณ 1.440% นะครับเกรด epic นะครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัวแบ็คเพอร์ด้วยนะครับ 0.054% นะครับ rate น้อยมากนะครับ อันนี้จะเป็นตู้สุ่มพิเศษคุกกี้แบ็คเพอร์นะครับ อันนี้จะเป็นภารกิจนะครับ การันตี 250 ครั้งนะครับ <laughs> อันนี้เกลือแน่นอนนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวลองมาสุ่มในตู้ลุงคาเวียร์ดูนะครับ เผื่อเจ้าตัวแบ็คเพอร์จะออกมานะ แล้วก็ตามหาลุงไปด้วยนะครับ รอบแรก epic 2ตัวครับ รอบที่2 ครับ
ถ้าเรียกฉันว่ากัปตันแล้ว
โอ้มาแล้วนะครับรอบนี้ ID ผมออกให้นะครับ
ก็ต้องเชื่อใจฉัน
2 รอบก็มาเลย เดี๋ยวดู cutscene กันนะครับ โคตรเท่ <laughs> กัปตันเจ็คสเปโร่ไหมเนี่ย มาแล้ว สายระเบิดนะครับกองกลางนะ
ฉันนี่แหละกัปตันของเธอ
โอเค ต่อครับ ปึ๊บปึ๊บ สวยครับ ได้มาอีกหนึ่งตัวนะ แล้วก็ได้เอสเปรสโซ่มานะครับ เอ๊ะนี่ผมไม่ได้ปั้นเลยนะ รอบนี้เกลือครับ รอบต่อไป มาเป็นสุ่มธรรมดานะครับ อันนี้ไม่ค่อยหวังเท่าไหร่นะ สุ่มธรรมดานะ เพราะว่ามันจะเกลือนะครับ เปอร์เซ็นต์จะน้อยกว่าตู้ epic นะครับ เกลือยาวๆไปครับ อ่ะ มาที่ตู้ลุงใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นการแชร์คริสตัลแล้วนะครับ คริสตัลผมก็น้อยนะครับ ไม่ได้เก็บไว้นะ มีแค่ประมาณ 49,000 นะครับ 50,000 ในการตีไป โอ้โห เกลือครับ ลุงมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ต่อครับ ปึ๊บปึ๊บ เกลือครับ ได้เศษมา2เศษครับ อันนี้ก็เกลือครับ ผมจะสุ่มรัวๆเลยนะครับ <laughs> อ่ะ อันนี้ โอ้โห AK กับเซียเอมนะครับ AK มาก็ดีนะครับ ได้อัพดาวนะ เหลือ 20,000 แล้วนะครับ โอเค มาอีกหนึ่งตัวครับ ต่อครับ ไอ้แบ็คเพอร์นี่ผมไม่หวังเท่าไหร่นะ เพราะว่าโอกาสมันน้อยนะครับ ถ้ามาก็ดีนะครับ แต่ผมว่าน่าจะยากนะครับ หลังๆนี้ลุงออกบ่อยนะเนี่ย โอ้ลุงมาติดๆกันเลย ผมว่ามีโอกาสจบที่3ดาวนะครับ ถ้ามาแบบนี้นะ อ่ะ สุดท้ายก็ได้พาเฟ่มานะครับ เหลือเศษครับ ก็ส่งไปหมดเลยแล้วกัน อันนี้จะเป็นข้าวลายนะครับ ต่อครับ เศษลุง2เศษ ถ้าเบคเพิร์มานี่โอ้โหเซอร์ไพรส์เลยนะครับเนี่ยถ้าสุ่มครั้งเดียว เงียบกริบนะครับ เหลืออีก1เศษสุดท้ายครับ โอเค คาดว่าน่าจะได้ประมาณ3ดาวนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ ขอรับก่อนครบแล้วนะครับ ตู้เบคเพิร์นะครับเดี๋ยวสุ่มให้ดูนะครับสักรอบแล้วกัน ปั๊บปั๊บกดข้ามเลย <laughs> เกลือจัด มาอัพดาวกันนะครับ คิดว่าน่าจะ3ดาวแหละเศษเท่าไรเอ่ยเศษ 100 กว่าโอเค 3 ดาวนะครับ3ดาวนิดๆนะ
ยังไงก็ต้องปกป้องลูกเรือให้ได้ ก็ฉันเป็นกัปตันนี่
โอ้ตามความเคารพ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ
แค่นี้นะจิบจิบ
เดี๋ยวไปศึกษา skill ของลุงก่อนนะครับ
กางใบเรือแล้วถอนสมอ
3 ดาวนะครับ
เก็บความกลัวไว้ใต้ดาดฟ้าเรือ
โอเค คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ